ขั้นขั้นขั้นไปถึงขั้นพวกเนยยะนี่พอละพอเข็นไปได้นี่ ทั้งจะขึ้นทั้งจะลง เนยยะคือพอแนะนำสั่งสอนไปได้ถ้าเผลอก็ลงได้นี่ ถ้าเจ้าของเอาจริงเอาจังดีดได้ดีได้อันนี้ทั้งขึ้นทั้งลงได้ทั้งด้วยกันหมดเนยยะ อันที่สามนี่มีแต่จะขึ้นจะขึ้นถ่ายเดียวไม่คำว่าลงไม่มี มีแต่จะขึ้นแต่ช้ากว่าอุคติตัญญูอุคติตัญญูนี่พร้อมแล้วที่จะผางออกนะถ้าเป็นวัวก็รออยู่ปากคอกคอยแต่จะเปิดประตูคอกนี้พุ่งเลย นี่ก็ประเภทอุคติตัญญูผู้ที่จะรู้เร็วผ่านได้เร็ว นี่เป็นขั้นๆขึ้นมาอย่างนั้น มาก็พิจารณาแล้วที่กล่าวเหล่านี้นะมันมีอยู่ใน สัตว์โลกประเภทนี้ทั้งสัตว์โลกนี้ทั้งนั้นนั่นมันแยกนะ ประเภทเยี่ยมมีนั่น ในกองที่ว่าอินนาอาใจนี่แหละมันมีอยู่ในนั้นนั่น มันแยกของมันเองนะ อุคติตัญญูประเภทที่รอที่จะข้ามผึงเลยมี แล้ววิเปติตัญญูลดกันกว่านั้นก็มีจะขึ้นจะออกจะออกแล้วเนยยานี่กำลังแย่งตำแหน่งกันระหว่างเสือกับหมอนกับทางจงกรมเข้าใจไหม นี่กำลังแย่งกันไปแย่งกันมา ไอ้พวกปทัปปรมานั้น เป็นร่างมนุษย์เฉยๆไม่ได้มีอะไรติดตัวเลยนี่ละพวกที่ตายแล้วก็ไม่มีความหมายเลยลงผึงเลยลงไปอีกตามเดิม นี่ไม่มีทางขึ้นไม่มีประโยชน์ติดตัวเลยแม้นิดหนึ่งลงถ่ายเดียวจำให้ดีคำนี้นะถอดออกมาจากหัวใจมาสอนพี่น้องทั้งหลายมาโกหกเหลือ นี่แหละท่านมา ประเภทถังขยะ คำว่าถังขยะนั้นนะ มันมีสี่ประเภทอยู่ในถังขยะเดียวกันเข้าใจไหมประเภทที่เยี่ยมคืออุคติตัญญูนี่ในถังขยะอันนี้แหละ ประเภทวิปจิตัญญูลดกันลงมาก็อยู่ในถังขยะอันนี้ประเภทเนยยะ ก็มีอยู่ในถังขยะอันนี้ประเภทปทะปรมะก็มีแต่เป็นถังขยะนี้โลกอันนี้เป็นโลกสมมุติเป็นโลกถังขยะเจือปนไปด้วยสิ่งดีสิ่งชั่วสับปนปนเปกันอยู่ในกองถังขยะนี้เข้าใจไหมล่ะแยกออกเป็นสี่ประเภทในถังขยะนี้เนี่ย ทีนี้มันก็แยกแยะแยกแยะ พิจารณาเนี่ยแล้วทีนี้ก็ ขึ้นมาอีกอันหนึ่งนะ ตอนที่ทอดเหมือนจะว่าทอดอะไรตายอยากกับโลกที่จะไม่สั่งสอนใครนี้ เรียกว่า ทำความขวนขวายน้อย แล้วเดี๋ยวก็ขุดขึ้นมาอีกนะ นี่แหละที่จะให้มีแก่ใจนะผุดขึ้นมาอีกถ้าว่าทำเป็นของวิเศษเลิศเลอไม่มีใครสามารถจะรู้ได้แล้วเราเป็นเทวดามาจากไหนนี่เอาตรงนี้นะเนี่ยขึ้นตรงนี้นะ ขึ้นในจิตเราเป็นเทวดามาจากไหนทำไมจึงรู้ได้รู้ได้เพราะเหตุใดเนี่ยคำว่าเพราะเหตุใดมันก็จับสายทางมาที่เรารู้ได้เพราะอะไรมันก็มีสายทางมา ตามทางที่พระเจ้าสอนว่าการให้ทานรักษาศีลภาวนานี่คือทางเดินเข้ามาเข้าใจไหมล่ะเข้าไปมาจุดนี้อ่ะไม่ทางอื่นไม่มีเนี่ยรู้ได้เพราะอย่างใดมันก็วิ่งย้อนหลังมาก็เป็นทางที่เราเดินมาแล้วทั้งนั้นทั้งนั้นทั้งนั้นมาถึงจุดนี้อ๋อคุณยอมรับนะที่นี่อ๋อได้นะ ถึงไม่มากก็ได้นั่นมีแล้วนะที่นี่ปฏิเสธไม่ได้เลยนะ บอกว่าได้ไม่มากก็ได้ว่าถึงไม่มากก็ได้อยู่ว่า มีแก่ใจ เริ่มที่จะแนะนำสั่งสอนผู้ที่สมควรจะสอนอยู่ในป่าในเขาไอ้พระเณรก็ลุมลุมลุมอยู่นั่นแหละ จากนั้นก็แยบออกมาสอนออกมาสอนออกมากว้างออกมาจนกระทั่งเดี๋ยวนี้ดูสิ ทั่วแดนโลกธาตุประเทศไทยเมืองโลกเมืองนอกอะไรได้ฟังธรรมจากหลวงตาบัวทั้งนั้นใช่ไหมล่ะหนึ่งออกทางปากสดๆร้อนๆเทศสอนพระ มันพูดธรรมะขั้นเด็ด จากนั้นก็ออกจากเทปจากเทปก็ออกทางวิทยุออกทางอินเทอร์เน็ตเวลานี้กระจายทั่วประเทศไทยธรรมะที่หลวงตาแสดงนี้รับรอง 100% 100% ไม่มีเคลื่อนคลาดจากหลักความจริงที่รู้ที่เห็นมาเลยเข้าใจไหมพระพุทธเจ้าสอนโลกก็สอนแบบเดียวนี้จึงมัน พูดแล้วสาธุตัวเท่าหมูก็ตามเครื่องยืนยันมันมีอยู่ในหัวใจ รู้สิ่งใดค้านพระพุทธเจ้าไม่ได้เห็นสิ่งใดค้านพระพุทธเจ้าได้ยอมรับบทเมื่อยอมรับบทแล้วก็เต็มหัวใจที่จะนำออกแสดงตามหลักความจริงที่ยอมรับเรียบร้อยแล้วเข้าใจไหมล่ะนี่แหละมันถึงผาง สอนโลกเนี่ยจากนั้นกระจายมาเดี๋ยวนี้ก็ทั่วประเทศไทยแล้วเราสอน เราจึงกล้าหาญชาญชัยถ้าพูดแบบโลกสงสารนะแต่หลักธรรมแล้วไม่มีคำว่ากล้าก็ไม่มีกลัวไม่มีคำว่าได้ว่าเสียไม่มีคำว่าแพ้ว่าชนะไม่มีในธรรมสอนด้วยความเมตตาและนวลเช่นกรณีที่หมากัดกันอย่างนี้ไปจับหมาแยกออกจากกันอย่างนี้เราไม่มีส่วนแพ้ส่วนชนะใช่ไหมหมาต่างหากมีนั่น ผู้เจ็บปวดก็คือหมาต่างหากเจ็บมันกัดกันเราไปจับแยกหมาออกจากกันไม่ให้มันกัดกันนั่นเป็นเรื่องของธรรมแยกคนที่เห็นผิดเห็นถูกต่อสู้กันอยู่ พวกทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่ นั่นแหละอย่างที่เราพูดในประเทศไทยของเราเวลานี้มันก็ไม่พ้นที่จะย้อนจากนี้เรียกเอาธรรมมายันนะ เรายุ่งกับโลกอยู่เวลานี้ไม่มีใครยุ่งเกินหลวงตาบัวไปละเกินก็ไม่ยุ่งเกินหลวงตาบัวคือจับหมามันแยกออกหมามันกำลังกัดกันเวลานี้นะ หมาทั้งหมาพระหมาโยม หมาฆราวาสหมาพระมันกำลังกัดกัน มันแย่งดีชิงดีชิงเด่นกันกำลังกัดกันอยู่กระทึกเราก็นำธรรมมาสอนนี่แหละเรียกว่าจับหมาแยกไม่ให้กัดกันให้ระงบให้สงบระงับธรรมมีอยู่ให้อยู่กับความจริงอันใดถูกต้องให้จับอันนั้นปล่อยวางอันที่ผิดไปเสียให้หมดบ้านเมืองและศาสนาเราก็จะสงบร่มเย็นพระเณรประชาชนทั่วแดนไทยก็จะสงบร่มเย็นเวลานี้ที่ไม่สงบร่มเย็นก็คือหมามันกัดกัน ทั้งหมาดีหมาชั่วมันกัดกัน ต่อสู้กันอยู่เวลานี้เวทีของพุทธศาสนาโดยถือหัวใจประชาชนเป็น สนามใหญ่เป็นเวทีอันใหญ่กำลังแตกกระจัดกระจายกันเวลานี้เพราะหมามันกัดกัน อยู่บนเวที คือพุทธศาสนาซึ่งเป็นหัวใจของชาติชาวไทยชาวพุทธเรา เนี่ยเราจึงขอบิณฑบาตขอให้แตกให้แยกกันออกไปการกัดกันไม่เป็นประโยชน์ทั้งผู้แพ้ผู้ชนะมันเจ็บช้ำไปด้วยกันนั่นแหละ ไม่มีตัวไหนดีให้แยกจากกันเสียยอมรับเหตุรับผลดีชั่วแล้วมาประคองตัวชาติศาสนาของเมืองไทยของเราก็จะขึ้นเป็นความสงบร่มเย็นแก่ชาติไทยของเราจะไม่มีอะไรเสื่อมเสียและชิบหายไปดังที่อวดเก่งกันว่ากัดกันเพื่อความชนะมันล้วนแล้วตั้งแต่พวกแพ้อย่างหลุดลุ่ยด้วยกันนั้นนะ ไม่มีใครดี การกัดกันการรบกันไม่ดีมันเจ็บทั้งผู้แพ้ผู้ชนะเหมือนนักมวยเขาต่อยกัน นี่ใครจะว่าดีโอเด่นไปไหนไม่ใช่ของดีการกัดกันเป็นเรื่องเจ็บปวดแสบร้อนทั้งสองฝ่ายนี่การรบรากันด้วยความรู้ความเห็นความอยากเด่นอยากดัง ความเอาถูรูถูกังไม่ยอมฟังเสียงเหตุเสียงผลเลยนี่คือหมากัดกันเจ้าให้พินาศจริงๆโดยถือเมืองไทยของเราทั้งประเทศนี่แหละเป็นสนามหมากัดกันให้พี่น้องทั้งหลายทุกฝ่ายพินิจพิจารณาเรานำธรรมที่ออกมาจากน้ำตาร่วงในเวลาสดๆร้อนๆนี้มาพูดในพี่น้องชาวไทยเราฟังด้วยความจริงใจถ้าแยกอย่างนี้แล้วจะไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นผู้แพ้ก็แพ้เพื่อดี ผู้ชนะก็ถ้าพูดแบบโลกว่าแพ้ชนะผู้ชนะก็ชนะเพื่อดีผู้แพ้ก็แพ้เพื่อดีเข้ากันได้สนิทนะไอ้แบบที่กัดกันไม่ถอยไม่มีใครแพ้ใครชนะแต่เลือดสาดทั้งสองฝ่ายนี้ดูได้ไหมพิจารณาสิเราไม่อยากเห็นเมืองไทยเราเป็นเมืองพุทธ ระหว่างพุทธบริษัท ประชาชนพระเณรเต็มวัดเต็มวามากัดกันเหมือนหมาเลือดสาดเต็มประเทศไทยเราไม่อยากได้ยินขอให้พากันเลิกล้มกันไป ใครผิดใครถูกนรกอเวจีนั้นรับรองด้วยกันสวรรค์พรหมโลกนิพพานรับรองคนชั่วคนดีได้ด้วยกัน เราอย่าพูดให้เหนือนรกอเวจีด้วยความผิดของเรา แล้วอย่าพูดให้เหนือความดีความดีที่นอกเหนือไปจากธรรมพระเจ้าซึ่งเป็นแดนสวรรค์นิพพานที่จะบรรจุคนดีไว้ให้พินาศชิบหายลงมาสู่เวทีหมากัดกันมีแต่เลือดสาดอย่างเดียวเข้าใจเหรอพากันจำมานะวันนี้เทศอย่างสุดขีดสุดแดนเราปฏิบัติมานี่53 ปีที่มาแสดงให้ท่านทั้งหลายได้เห็นวันนี้เข้าใจไหมนี่เราทำไม่อัดไม่อั้นไม่ตีบไม่ตันไม่ผลักไม่ดันเหตุการณ์อะไรที่ควรจะออกหนักเบามากน้อยออกเต็มเหนียวเต็มเหนียวอย่างวันนี้ออกเต็มเหนียวเลยถึงขนาดน้ำตาหลวงตาบัวร่วงให้พี่น้องหลายเห็น ดูจากความมหัศจรรย์ของธรรมเป็นอย่างนั้น นี่ละธรรมที่มาสอนพี่น้องทั้งหลายไม่ได้เอาทำเล่นๆมาสอนนะสอนจริงๆเราปฏิบัติเอาตายเขาว่าเลย ดังที่เคยกล่าวพี่น้องหลายฟังความเพียรเราไม่มีใคร มาเชื่อได้นะความเพียรของเราเพื่อทำมันเลิศเดินไม่มีใครเชื่อได้เพราะเขาไม่ทำเหมือนเราเราเนี่ยทำอย่างว่านะที่เวลาได้ก็ได้อย่างนี้แหละ นี่แหละอำนาจแห่งความอุตสาห์พยายามบึกบืนเพื่ออรรถเพื่อทำเพื่อความดีเอาเด็ดเท่าไหร่ยิ่งดีตายก็ตายดีนั่นเป็นอย่างนั้นนะไม่ได้ตายเร็วนะจำให้ดีนะวันนี้เอาละโอ้เหนื่อยละพอโอ้ นี่ เข้าใจแล้วเหรอนั่น ยังเป็นบ้าหมากัดกันเหลือ เราอย่าไม่อยากพูดอย่างอื่นแต่ว่าหมากัดกันนั้นเหมาะ
สภาพของวัดป่าบ้านตาด ตั้งแต่เริ่มตั้งวัดเมื่อปี 2499 แม้เวลาผ่านไปยาวนาน แต่สภาพยังคงเดิม ไม่มีไฟฟ้า อยู่อย่างสมถะเรียบง่าย ผู้คนจำนวนมาก ได้นำจตุปัจจัยไทยทานมาถวายพระหลวงตา ซึ่งท่าน ได้นำออกมาสงเคราะห์โลกทั้งหมด โดยเฉพาะทางด้านจิตใจ ท่านได้เทศโปรดพระเณรญาติโยม ตลอดจนแจกจ่ายหนังสือและเทปธรรมะตั้งแต่ปี 2514 โดยไม่มีการซื้อขาย นับว่าเป็นงานที่มีคุณประโยชน์ต่อชาวโลกอันประมาณค่าไม่ได้
เราช่วยโลกมาตั้งแต่ปี 2499 รวม 47 ปี ถ้าว่าเป็นพันล้านขึ้นไป เราพอจะฟังได้บ้าง
พระหลวงตามหาบัว ได้ช่วยสงเคราะห์โลก นับตั้งแต่ปี 2499 ถึงปัจจุบัน ท่านได้ให้ความช่วยเหลือทั่วประเทศดังนี้ โรงพยาบาล สถานพยาบาล และอนามัย ประมาณ 152 ล้านบาท โรงเรียนและหน่วยราชการต่างๆ ประมาณ 82 ล้านบาท วัดต่างๆ ไม่น้อยกว่า 500 แห่ง ประมาณ 296 ล้านบาท สถานสงเคราะห์เด็ก เด็กพิการ ด้อยโอกาส และผู้ยากไร้ ประมาณ 30 ล้านบาท สถานสงเคราะห์สัตว์และสัตว์พิการต่างๆ ประมาณ 20 ล้านบาท นอกจากนี้ยังช่วยโรงพยาบาล 6 แห่ง และโรงเรียน 1 แห่ง สำหรับประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ประมาณ 31 ล้านบาท รวมเป็นเงินมากกว่า 600 ล้านบาท
โรงหมอก่อสร้างมาก
แต่ที่หาข้อมูลไม่ได้ ยังมีอีกมากมาย
มือแพทย์ทันสมัยคือหัวใจแห่งทาน
ท่านได้ย้ำกับพวกเราว่า
เวลามีชีวิตอยู่นี้ ท่านจะทำความดีให้โลกทั้งหลายได้เป็นคติตัวอย่างอันดีงาม และทำด้วยความเมตตาสงสารต่อสัตว์โลก
อาทรญาธรรมทั่วหน้า สู้กับกิเลสสาหัสตัดความเลื่อนรา เสบียงส่งเสริมพระป่า เมตตาเพื่อนผู้ใฝ่ธรรม
ปลายปีพุทธศักราช 2540 พระผู้ชราอายุ 84 ปี ดำรงสมณเพศด้วยข้อวัดอันเคร่งครัด จำพรรษา